สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel นะครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะพาคุณแม่บ้านนะครับ มาทำความสะอาดผนังห้องน้ำนะครับ เพราะว่าเราใช้อาบน้ำทุกวันนะครับ ก็จะมีคราบสบู่ติดนะครับ ตามผนังครับวิธีการเราก็ง่าย ๆนะครับ โดยที่เราจะใช้ของที่ ทำความสะอาดแบบ ไม่มีสารอันตรายต่อเรานะครับ ถ้าเราเช็ดทุกวันนะครับ ผนังเราก็จะสะอาดแบบนี้นะครับ นี่ครับเราก็จะใช้ของสิ่งนี้นะครับ แค่2อย่างนะครับผสมกันนะครับ นี่ครับของ2สิ่งที่ผมจะนำมาผสมแล้วก็ทำความสะอาด ผนังห้องน้ำนะครับ เพื่อป้องกัน คราบสบู่นะครับที่ติดนะครับ ก็คือเป็นน้ำยาล้างจานนะครับ แล้วก็น้ำส้มสายชูนะครับ2อย่างนะครับ หรือถ้าใครอยากให้หอมขึ้นนะครับ ก็สามารถผสมกับ น้ำยาปรับผ้านุ่มไปด้วยนะครับ เพื่อที่จะ ได้ความหอมด้วยนะครับ วิธีการนะครับเราก็จะ ใช้ น้ำยาล้างจานนะครับ นี่ครับ เราจะใช้น้ำยาล้างจาน2ช้อนนะครับ ก็เป็น2ช้อนโต๊ะนะครับ ที่ช้อนที่เราตักอาหาร ทานกันทุกวันนะครับ ครับน้ำส้มสายชูครับ2ช้อนเหมือนกันนะครับ ต่อน้ำ ครึ่งลิตรนะครับ ก็ไม่ได้ใช้กรวยนะครับ ครับจากนั้นก็เขย่านะครับ ให้เขาผสมกันแบบนี้นะครับ แล้วเราก็ไปฉีดที่ผนังกันได้เลยนะครับ นี่นะครับเราไปฉีดเลยนะครับ ตามผนังเรานะครับ เพื่อที่จะเช็ดคราบนะครับของสบู่นะครับ หรือยาสระผมเรานะครับ นะครับง่ายมากครับวิธี ทำความสะอาดนะครับ ก็สามารถใช้ได้นะครับ สัปดาห์ละครั้งนะครับ ก็จะทำให้ผนัง ห้องน้ำเรานะครับสะอาดแบบนี้นะครับ หลังจากที่เราฉีดไปแล้วนะครับแล้วก็เอาผ้ามาเช็ดนะครับ ก็จะทำ เห็นว่า นะครับเราเช็ดแล้วผนังเราก็จะ ใสเงาขึ้นนะครับ ถ้าเราทำบ่อยๆทำเป็นประจำนะครับผนังเราก็จะไม่ เป็นคราบเหลืองๆนะครับที่เป็นคราบของมันของสบู่นะครับ ก็สามารถ ทำได้นะครับสัปดาห์ละครั้งนะครับหรือว่ามีเวลานะครับเราก็ทำสักหน่อยนะครับ เพื่อที่จะทำให้ห้องน้ำเรา น่าเข้าไปอาบน้ำนะครับ ครับก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะมีประโยชน์ต่อหลายๆท่านนะครับถ้าชอบก็กดติดตาม กดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ